ข่าวด่วนมากเลยครับ ลาวเข้มงวดมากๆ สั่งเลื่อนงานวังเวียงเฟสติวัล สั่งเลื่อนงานปีใหม่หลวงพระบาง สบายดี สวัสดีครับ วันนี้เราเห็นข่าวแล้วเนี่ยอยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดกันเลยครับ เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงธันวาคมครับ แล้วกำลังจะเข้าสิ้นปีใหม่และเฉลิมฉลองปีใหม่ บรรดางานรื่นเริงจะได้เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นเมืองไทย ซึ่งเมืองไทยเนี่ยมีกรณีเพิ่งจบไปเองครับ ก็คืองาน Big Mountain มันคืองานคอนเสิร์ตขนาดใหญ่นะครับ ในช่วงนี้เรามีเกิดการระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ที่มาจากเมียนมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดการที่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ แล้วก็ในมาตรการของคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็เลยมีการถกเถียงกันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ผลสรุปนั่นคือวันสุดท้ายเนี่ย ทางการก็สั่งให้ระงับแล้วก็ยกเลิกนะครับ ตอนประมาณสักสี่โมงเย็นนั่นคือวันสุดท้าย ทางผู้จัดงานเนี่ยก็ดำเนินการต่อครับ แล้วไปจบกับสี่ทุ่ม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังเป็นกรณีความกันอยู่นะครับ คือวันนี้ผมได้ข่าวนะตอนนี้เลยก็คือว่าเป็นการระงับและเลื่อนงานวังเวียง Music Festival ออกไปก่อนครับ อันนี้เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับ ก็เพราะว่าเราจะเห็นทุกๆปีนะครับว่างานวังเวียง Music Festival เนี่ยเป็นงานใหญ่มากๆ แล้วก็คนจากทุกแขวงเนี่ยวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยจากทุกแขวงเนี่ยก็จะเดินทางไปที่วังเวียง แล้วเราก็เห็นว่าที่วังเวียงเนี่ยได้จัดเวทีสถานที่พร้อม แล้วก็ทดลองแสงสีเสียงกันประมาณนึงแล้วนะครับ แต่วันนี้โดนระงับลงนะวันนี้จะเกิดการแถลงข่าวเกิดขึ้นนะฮะตอนเย็นนี้ผมก็เชื่อว่าคลิปออกไปนะคงแถลงข่าวกันแล้วล่ะ ทางสปป.ลาวเนี่ยได้เตรียมอะไรทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือทางด่วนจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปถึงวังเวียงวิ่งได้ภายในเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง แล้วผมก็เชื่อว่างานนี้ก็คงจะใช้ทางด่วนกัน แล้วก็ไป Music Festival กันที่วังเวียงกันอย่างเยอะมากเลยจริงๆเขายอมที่จะยุติลง เขายอมที่จะเลื่อนมันออกไปครับ ก็เพราะว่าเหตุผลเนี่ยที่เขาบอกออกมาในระเบียบการนะครับ มันก็คือว่ากระทรวงแถลงข่าวนะครับ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวขอแจ้งมายังท่านเจ้าแขวง แขวง เวียงจันทร์ตามความเห็นเกี่ยวกับการจัดงานวังเวียงเฟส สองพันยี่สิบ นะครับ โดยอิงตามข้อชี้นำของห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรีนะครับ แม่นเห็นดีให้เลื่อนงานจัดงานวังเวียงเฟส สองพันยี่สิบ เนี่ยออกไปก่อนนะ เนื่องจากการจัดงานดังกล่าวเนี่ยมีความเสี่ยงสูงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อพยาธิโควิด สิบเก้า เชิงในเชิงในระยะนี้เนี่ยพยาธิดังกล่าวได้แพร่ระบาดเข้ามา ใกล้ชายแดนทางภาคเหนือของลาว และมีการแพร่ระบาดอยู่บรรดาประเทศใกล้เคียงนะฮะ ฉะนั้น ฉะนั้น ฉะนั้นจึงมอบให้ทางแขวงสมทบกับบริษัทสามารถอีเวนต์ คือบริษัทจัดอีเวนต์นะครับ ทำการ เอ่อ เอ่อ คงประมาณว่าขอเลื่อน ขอเลื่อนการจัดงานออกไปก่อนจนกว่าจะมีความพร้อมและ รับประกันความปลอดภัยนะฮะ อันนี้ดังนั้นจึงแจ้งมาเพื่อทราบดำเนินการต่อไป อันนี้ค่อนข้างเร่งด่วนมากๆเลย แล้วก็มันงานมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็เพิ่งได้ประกาศออกมาณตอนนี้เลย ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเด็ดขาด แล้วก็เข้มงวดมากๆเลย แล้วไม่ใช่แค่งานนี้งานเดียวครับ นั่นก็คืออีกงานหนึ่งคืองานหลวงพระบาง สิบสอง มื้อนะครับ เป็นงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีทั้งหมด สิบสอง วันนะฮะ แต่อันนั้นนะมันจะเป็นงานเชิงวัฒนธรรม ศิลปะ คอร์สทำอาหารนะครับ แล้วก็มีสปาบำบัดหรือมีอะไรก็แล้วแต่ แต่มันก็จะอาจจะมีงานคอนเสิร์ต หรืออาจจะมีงานกลางแจ้ง งานชุมนุมอะไรบางอย่างที่ใช้คนเยอะๆนะ แต่เขาเพียงแค่บอกมาว่าขอให้จัดกันแบบครอบครัว แล้วก็น้อยๆ ไม่สามารถจัดแบบคอนเสิร์ตได้นะฮะ อันนั้นเนี่ยคงจะต้องดู กันต่อไปว่าหลวงพระบางเนี่ย จะปรับวิธีการยังไง แต่ผมก็เชื่อว่าหลวงพระบางเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเชิงท่องเที่ยวแบบศิลปะวัฒนธรรมอยู่แล้วนะครับ อันนี้คงจะต้องดูกันต่อไป แล้วก็งานปีใหม่เนี่ยผมก็เห็นมีความรู้สึกว่างานปีใหม่ของหลวงพระบางเองเนี่ยก็จะไม่ได้แบบว่าถูกจัดแบบคอนเสิร์ตแบบอลังการแบบเขาดาวอะฮะ ก็จะเป็นลักษณะของเชิงประเพณีมากกว่า ส่วนอีกอันหนึ่งก็ซึ่งเห็นเป็นประกาศมาเหมือนกันก็คือ งานช้างของชัยบุรี ซึ่งจะเกิดขึ้นตอนประมาณเดือนมกราคมอะฮะ ก็จะเป็นงานช้างซึ่งแบบ ยิ่งใหญ่มากนะฮะ คล้ายๆงานช้างสุรินทร์อย่างเงี้ยครับ ที่ชัยบุรีเนี่ยก็จะมีเกิดขึ้นทุกปีเป็นงานบุญใหญ่ ก็ออกมาประกาศว่าก็จะไม่ได้จัดเป็นแบบงานใหญ่แล้วครับ ก็จะเป็นลักษณะของงานบุญประเพณีเป็นงานวัฒนธรรมท้องถิ่น และเป็นงานแบบเล็กๆนะฮะ อันนี้ก็คงจะเป็นลักษณะของการปรับเปลี่ยนวิธีการ แล้วผมก็เห็นว่าสปป.ลาวเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆครับ ก็เพราะว่า เอ่อจะเห็นว่ารอบบ้านเนี่ยก็จะเกิดการสุ่มเสี่ยงนะฮะ เมียนมาเองเนี่ยก็จะมีผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะมากๆคนจากเมียนมาที่กลับเข้ามามาไทยนะครับ โดยจากวัดผลมาแล้วเนี่ยแทบที่จะ หกสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยครับ ในจำนวนของคนที่กลับมาแล้วติดเชื้อโควิด ทางลาวเองก็เหมือนกันก็จะมีผู้ลักลอบเข้าไป ก็เลยทำให้เกิดการปิดแขวงบ่อแก้ว ปิดแขวงหลวงน้ำทานะครับ แต่ก็ในประมาณ สองสาม วันเนี่ยก็รู้สึกว่าจะครบ สิบสี่ วันแล้วแหละ น่าจะปลอดภัยแล้วแหละ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาไม่ทราบเลยครับว่าคนที่จะเล็ดลอดออกไปเนี่ยจะมีมากขนาดไหน เขาเลยปิดโอกาสเสี่ยงของการที่ชุมนุมเยอะๆครับ ถ้าเมื่อไหร่มีการชุมนุมเยอะๆ แล้วก็มีการร้องเพลง มีการชิดติดกัน มีการไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย มันก็มีโอกาสเสี่ยงสูงครับ ที่ถ้าเกิดมีสักคนคนหนึ่ง จะติดเชื้อแล้วก็ทำเกิดการระบาดเนี่ย อันนี้ไม่คุ้มเลยครับ ผมว่าไทยเข้มแล้วนะครับสปป.ลาวเข้มกว่านี้อีกครับ ใจหนึ่งก็เห็นด้วยนะครับ แต่อีกใจหนึ่งก็เห็นใจผู้ประกอบการนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงจะต้องเคารพกฎหมายของแต่ละประเทศนะครับ ก็คงรอดูเย็นนี้กับการแถลงข่าวของผู้จัดการนะครับ ของผู้จัดการงานนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็คราวหน้าถ้าเกิดเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆนะครับ เข้มจริงๆ